ที่มันมีมีมากมายในพื้นที่ของ
ไม่ได้มีอะไรไหมเนี่ยมีขนมกินไหม
ฮะ
เต้จริงๆเลยกะ
สวยสวยไปโรงเรียน มานะ
โรงเรียนเขาน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน
นั่น
เด็กๆก็ไม่สุขสันต์เพราะเราชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
นั่น นั่น นั่น
หนูชอบไปโรงเรียนนะ
โลลาคอลานะยา กูกูจาลาตากือวะลูก
สวยไหมเนี่ย
โลเลก็ไม่ตุกโจ
เอาอีกเบิ้งหันมาหันมายังบ่ทันได้เสร็จอยู่ เนี่ย อ้าวมันยังมัดไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวพ่อแย่งกระจกหน่อยลูก
อย่าฟ้าอย่าไป
อีกหน่อยเดียวนึง
ลงไป อีกใกล้เสร็จแล้วอีกสองสองเส้นอ่ะนั่งดีๆมันสิบ่สวยเด่น อีกสองเส้น นี่ไง
พูดอะไรหน่อยสิตุ้ยๆอัดคลิปอยู่เนี่ย
พูดถึงใครมั่ง
เนี่ยเนี่ยเหรอ
ลงร้องเพลงก็ได้
ลืมเบิดแล้วซุมื้อบ่เปิดเพลงฟังจักเทื่อ
หนูไปโรงเรียนแล้วนะ
หันมาหันมาหันมาทางนี้หันไปหาตุ้ยตุ้ยหันไปหาตุ้ยตุ้ย นี่แล้ว หันไปหาตุ้ยตุ้ย
เงินย่าทวดบอกย่าทวดดิ
จะ จะทวด
จ๋า
หนูไปโรงเรียนแล้วนะ
จ้า
ทวด ทวดขา
จ๋า
หนูอ่ะแต่แต่เอาที่กัดกัดไปด้วยนะ
น่ะ
ตัดไปโรงเรียน
ใช้กระเป๋าแล้วบ่
ยังค่ะมันอยู่นี่ ตัดไปหนึ่งชิ้น
หันหันหาตุ้ยตุ้ยทั้งคน
มันคือยายขาวแท้
มันสิคือบ่หรอ
ไม่เคยหรอกยายขาวอ่ะยาย
เบิ้งหันไปดีๆมันสิ
ยายขาว
ไม่คือหรอกนะลูก
บ่งาม มันสิบ่งาม อีน้องเพนผลยังคือ
ไอ้น้องแพนจึงคือยายขาว
พูดน้อยๆหน้าตาก็คือกัน นั่นล่ะ
ใช่ค่ะ
ของอีนางมันหนาใหญ่
บอกไอ้นางคือทั้งพี่
ไอ้เต้าว่าคืออีน้อง
คือเนาะ
ไม่เก็บไม่เก็บนะ
อีน้อง
หนมเขา
สวยแล้ว
เต้เว้ยหันงอนมาหน่อย
อีน้องเผาคือ พ่อกบ
หันงอนมาหน่อย หันทางหลังมาหน่อย
มันมืดมันแดงกลางๆว่าโทอ่ะสวยแล้วเนี่ย
โอ้เต้จริงๆเล
ว้าว
ย
เดี๋ยวคิดจะเอาหน้ามารูปผมทั้งหน้าคุณ
เต้จริงๆเลยกระงอนเนี่ย
ว้าว
เอ้ย
สวยมากสวยมาก
น่ารักแต่แต่เลยกะ
เดี๋ยวคิดจะ
หันมาสวัสดีก่อนจะวางจะกดคลิปแล้ว
แก้วก็บ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค